ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่ย BNK MusicMall ครับ
ผมหนึ่งแปดสอง BNK Music Mall ครับ
ครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ BNK MusicMall นะครับ เป็นศูนย์รวมนะครับ
ครับผม
เรียกได้ว่าเป็นอาณาจักรค้าส่งเครื่องดนตรีนะครับ ทุกชนิดนะครับ
ทั่วประเทศไทยนะครับ
ทั่วประเทศไทยครับ ที่นี่ก็มีเหมือนเดิมครับ ก็มีอุปกรณ์นะครับ ทั้งเครื่องดนตรี ทั้งอุปกรณ์ประกอบดนตรีนะครับ
ครับ
ทั้งแอมป์กีตาร์โปร่งนะครับ หลักๆเป็นกีตาร์โปร่ง กีตาร์ไฟฟ้าครับกลอง
ครับ
กลองไฟฟ้า กลองชุดนะครับ ที่เราเห็นมีอะไรครับ พี่หนึ่งแปดสอง
ก็มีคีย์บอร์ดเปียโนเป็นจะเป็นกลองไฟฟ้าตู้แอม
ครับผม ครับ
เบสไฟฟ้ากีตาร์ไฟฟ้าครับทุกอย่างเครื่องดนตรีทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นสายกีตาร์
ครับ ครับผม แล้วก็
pick กีตาร์ทุกอย่างนะครับ
ครับผม ครับผม แล้วที่เห็นอ่าก็จะมีอ่าอ่ากล่องใส่กีตาร์ที่แบบ hard case ด้วยนะครับที่วางอยู่นะครับอ่าวันนี้นะครับอ่าเราอยู่ที่อ่า
ครับผม
BNK MusicMall นะครับ ก็แถวแถว
กระทุ่มแบนครับ
กระทุ่มแบนนะครับอ่าจะบอกได้ว่า BNK MusicMall นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Kazuki นะครับสำหรับกีตาร์นะครับ ที่ถืออยู่นี่ก็จะเป็นอ่า Dreammaker นะครับแล้วก็มี
Dreammaker ครับผม
Current แล้วก็มีอ่า Vintage นะครับโอ้เยอะแยะมากมายครับ มากกว่า สิบ แบรนด์นะครับ แล้วก็มีหลากหลายรุ่นนะครับ ส่วนกีตาร์ไฟฟ้าก็มีเยอะมากมายนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอ่าจะเปิดร้านนะครับเครื่องดนตรี
ครับติดต่อมาได้เลยครับที่
ก็มาติดต่อมา
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ของทางร้านนะครับ
ครับ ครับก็คือ BNK Music Mall ครับเหมือนชื่อเดียวที่ร้านนะครับ
มอครับผม
ก็เดี๋ยวจะมีลิงก์ด้านล่างให้นะครับ แล้วติดต่อสอบถาม เรียกได้ว่าที่เราจำหน่ายไปแล้วจัดจำหน่ายไปแล้วเนี่ยมีมากกว่าร้อยร้านนะครับ ที่เป็นเครื่องดนตรีนะเรียกว่าทั่วประเทศไทยเลย
ครับ
ทั่วประเทศไทยเลยทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้หมดเลยนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาที่ที่อยู่ในมือทั้งทั้งผมแล้วก็คุณพี่หนึ่งแปดสองนะครับ
ครับ
ก็จะมารีวิวกีตาร์ Dreamake นะครับนะครับ ครับสำหรับกีตาร์ที่อยู่ในมือผมนะครับ วันนี้เราจะขอนำเสนอนะครับ
ครับ
ยังเป็น Dreammaker เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะขยับขึ้นมาเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นนะครับ วันนี้จะนำเสนอรุ่น DM สามหนึ่งศูนย์ E นะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น DM สามหนึ่งศูนย์ CE นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น CE ก็คือจะเป็น Cutaway นะครับ แล้วก็มีภาคไฟฟ้าให้ด้วยครับพี่หนึ่งแปดสองโชว์ นะครับ ซึ่งภาคไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นของ Dreammaker เองนะครับ ก็จะมีให้ตั้งกันครบถ้วนครับ ก็จะเป็น tuner นะครับในตัวสามารถจะปรับ tuner ที่ที่ที่ preamp ตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มี
ครับ
Bass Middle Treble มี Presence ให้ด้วยนะครับตัดเสียงรบกวนครับเรามาสเปคเลย
ได้ครับ
ครับเอาหลักๆเลยนะครับไม้ด้านหน้านะครับเป็น soundboard นะครับ ก็จะเป็น laminate spruce นะครับ แล้วก็ side กับ back นะครับ ก็จะเป็น laminate mahogany นะครับ ส่วนคอนะครับก็จะเป็น Mahogany นะครับ สีสันสวยงามนะครับ มีเดินลวดลายเส้นตรงตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ลูกบิดนะครับ ตรงนี้ตรงนี้สวยครับ ลูกบิดนี้เป็นจุดเด่นนะครับ ตัว tuner นะครับจะเป็นโครเมียมนะครับ แต่ว่า ตรง ตรงที่ที่หมุนนะครับจะเป็นสีดำนะครับ
ครับ
ไม่ใช่โรมดำนะครับ เป็นพลาสติกดำนะครับ แล้วก็เป็นทรง cover ครับ เป็นของ Dreammaker เองนะครับ เราแปะโลโก้ Dreammaker เลยนะครับ เป็นเป็นรู้สึกจะเป็นไม่ใช่สกรีนด้วย จะเป็นฝังเข้าไปเลยในเนื้อเนื้อของเหล็กเลยนะครับ ซึ่งงานแล้วดูดูดูแล้วเป็นไงครับพี่หนึ่งแปดสอง
ก็
งานโดยรวม
คุณภาพเสียงก็สุดยอดเหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ ไว้เมมอีกทีนะครับยังยังไม่หมดยังไม่หมดอ่าขออีกทีนึงก็ตรงอ่า bridge นะครับสะพานสายเนี่ยจะเป็นรูปปีกนกนะครับอ่า bridge จะเป็น rosewood นะครับ แล้วก็ หมุดพิณนะครับเป็นพลาสติกดำนะครับ แล้วก็อ่า saddle กับ nut นะครับเป็น ABS Black นะครับก็เป็นสีดำสวยงามมากครับ สวยงามมากครับ แล้วก็รู้สึกว่ารุ่นนี้เนี่ยเท่าที่เราได้ลองมาก่อนหน้าจะอัดคลิปนะครับรู้สึกว่า touching หรืออะไรต่างๆเนี่ยคือนุ่มมาก
ครับผม
คือผมผมผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นระดับเริ่มต้นนะครับคนที่เคยเล่นหรืออาจจะเคยเล่นนิดหน่อยเล่นแป๊บเดียวเลิกหรืออะไรประมาณนี้นะครับแล้วจะกลับมาเล่นอีกผมว่ารุ่นนี้เหมาะมากเพราะว่า
ตัวนี้ไม่มีทางได้เลิกเล่นนะครับ ติดใจรับรองครับ
อืมไม่เลิกเล่น
เรามาลอง
ก็ก็ยืนยันครับยืนยันเพราะว่าอ่าอย่างพี่หนึ่งแปดสองเนี่ยเล่นกีตาร์มาก็เป็นสิบปีละ
ครับผม ครับ ครับก็เลิกเล่นไปแล้วเจอตัวนี้ไปก็กลับมาเล่นเลย
พอมาจับ กลับมาเล่นอีกใช่ไหมครับเลิกเลิกไปหลายอย่างนะฮะเลิกเลิก
ครับ โอเคครับ
โอเคเอาเข้าเข้าเรื่องก็คือพูดถึงเรื่อง action ของสายนะครับก็คือค่อนข้างนุ่มมากนะครับแล้วก็ตั้งพอดีเลยแหละไม่มีอะไรที่ต้องแทบไม่มีข้อตำหนิเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งอ่าเป็นจุดเด่นนะครับก็คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสี natural นะครับแต่ตรง binding เนี่ย
ลายด้วยครับ
binding นี่จะเป็นขอบสีขาวออกครีมครีมนะครับค่อนข้างสวยงามมาก คือรอบตัวเลยทั้งด้านหลังด้วยนะครับตรงตรงตรงนี้ด้วยตรงคอด้วยนะครับข้อต่อของคอแล้วก็เส้นนี่ยาวตลอดแนวนะครับคือสวยมากแล้วก็มีที่ใส่สายสะพายครบถ้วนนะครับส่วนโลโก้ Dreammaker นะครับก็จะเป็นสี รู้สึกก็จะเป็นถ้าถ้าผมเดานะเป็นวอลนัทนะครับฝังไปในเนื้อไม้นะครับแล้วก็เป็นลวดลายของ Dreammaker สวยงามนะครับแล้วก็พิเศษก็คือ ตรง headstock เนี่ยนะครับจะเซาะร่องตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตรง nut เลยนะครับเซาะร่อง และแปะเพจด้วย rosewood นะครับสีสีเดียวกับตัวของ fingerboard นะครับแล้วก็ inlay นะครับ inlay จะเป็นข้าวหลามตัดนะครับเป็นมุกนะครับเป็นข้าวหลามตัดแล้วก็ซอสวยงามมากครับ ก็มีมี dot บอกตำแหน่ง fret ต่างๆนะครับเรียบร้อยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็เหมือนคุณภาพทุกตัวนะครับของ Dreammaker ก็จะมีเรื่องของ number ให้ด้วยนะครับว่าผลิตจากโรงงานรุ่นนี้ต้องตรงตามนี้นะครับเพราะว่าเรื่องคุณภาพที่ Dreammaker ค่อนข้างจะ ให้ความสำคัญมากและอีกอีกข้อหนึ่งนะครับ Dreammaker เนี่ย ยังไม่ค่อยมีใครที่จะได้ยินชื่อเท่าไหร่นะครับเราก็เลยทาง BNK MusicMall ก็เลยมานำเสนอกีตาร์
ครับ
คุณภาพอีกอีกอีกแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งมีหลากหลายแบรนด์แต่ตัวเนี้ยผมคิดว่า
ครับ
เหมาะมากตอบโจทย์มากแล้วก็
ตอบโจทย์ได้ครับ
ตัวเดียวจบ
โอเค
ออกขึ้น stage ได้ออกเวทีได้นะครับไปไหนก็ได้
โอเค ครับ
เล่นตะกร้อก็ได้ขุดดิน โอเคก็ยังไงผม ก็ขอ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอฝาก BNK MusicMall ด้วยนะครับก็ผู้แทนจำหน่ายผู้นำเข้าทุกอย่างเลยนะครับเครื่องดนตรีเกือบทุกชนิด
เป็นผู้ผลิตครับผมผู้ผลิตครับผม
ผู้ผลิตด้วย บางแบรนด์นะครับแล้วก็
ติดต่อได้เลยครับที่ข้างล่างครับ
เป็นผู้นำเข้าเป็นหลัก ครับก็ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ
บี เค Music Mall นะครับ โอเคครับ
ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันคราวหน้าครับ